สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอด
สากเต้นมันสิแห้ง
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีครับส้มส่งของน้องพาโศกพี่น้อง อันนี้เขาครัวแกงไก่บ้าน
มันมกแซ่บกว่ามันหนึ่งอีก
หื
มกแซ่บกว่าหนึ่ง
อ้าวหมกมัน
มันหอม
มันหอมได้มันหมก ตาหมกมันบ่ายเขาพี่น้องเลย หนาวหนาว ต้องหมกมันบ่ายข้าว
แซ่บกว่าหนู
บ่ายข้าวเหนียวแซ่บมันผุบ่
มันถูกมันหอม
เนาะ เอาบวงใส่เอาบวงใส่เกียมมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อแกงไก่บ้านพี่น้องเอ้ยใส่ผักซีลาว แซ่บๆนำกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคน มากินแกงไก่นำกันเด้อ แซ่บๆนำกัน อาหารบ้านเฮา แกงไก่มกมัน บ่ายเขา แซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ยายมาเด้อคุณป้ามาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อ
ทำไมอ่ะ
กินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อแกงไก่
มาพี่น้อง ใหญ่เว้า
อีลาบอกกินมาลูกกับตับไก่นะลูก เฮ้
เนี่ย
น้องลุงพัน
มาไหม
อิ่มแล้วอิ่มปลา
คิดบอกกินบ่
มาส่ง
มาเชิญด้วยกัน
มามาแม่สิป้อนมาลูกมา
กินแล้วอยู่บ้าน
อิ่มแล้ว
เออส่งหน่อยกินแหละ ปิ่งปลา
กินแล้วก็นั่งหู้ฮะเนาะ นั่งหู้อยู่หันแหละ
ได้ย่อ ได้ย่อขาด
นั่งเสมอเกย โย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 
หมาถึงหมา
มายังอ่ะ
ลูกน้อง
มายังบาทนี่ หืม
หนาวจะบาดนกแตะยังแต่กันยาวนะลูก แม่ยังแต่กันยาว
ฮะ
กูยอมแต่ตัวเดียวจะทำละฮะฮะ เยอะแค่ยาวนะแกะยังไม่บอกว่าแกะ
ไม่อยากไป
น่ะแกะมันหนาว
ลูกกินบ่มันเหลืองมันแหละ
เด็ดอิ่ม
กินบ่
เล่นอะไรที่เราอะไร
ท้องมันหมด
แหละ
ไม่ใช่ ที่สองแม่หรอ
ที่ถม บางหน้าอยู่ทง
ได้กินมาที่แหละนี่ลูก
เล่น
นี่อยู่ว่ามันบ่นะเออ
เป็นนั่นสีไรบาด
เมื่อคืนนี่นะ ผมไปเด็กมันมาเด็กมาหน่อย พอตากับลุงป้อมมาไปใส่ คำเด็กแล้วยังบ่พากันมามัน มาถามหาช่วย
มันขึ้นของ
คำเด็กยังบ่พากันมาอยู่มันว่ะ โทรตามมัน จังไงเขามาแปดโมงเขาจะมากู
อืม
รถน้องลงหลับ หลับผ้าหมอน
หนาวดีก็คืน
ตากับลุงป้อมไปใช้มันว่ะ คำเด็กยังบ่มา
ว่าเมื่อกันแล้ว โอ้ยโต๊ะฝากไปใช้กินกันมากกว่า เพื่อนโตอยู่ใช้ครับมันหมดไกลอยู่น้ำบ่อไปส่งโตกันได้นะ แล้วเปิดมีรถใหญ่ ใครแต่ละเลี้ยงก่อนกี่พุ่นกินเลย
ตู้เจ้าสิตู้
ตู้จะตู้ เบียร์จนกินบ่เบิด ย่างกับหอยเกือบเต็มแก้นแล้วลูกน้อยเดียว
เสียเลย
ไม่เคย
ได้หรอ
โอ้ไอ้น้อง
อืม
แม่ไปนี่ก็แม่ก็ก็อุ่นหลาย
แม่แม่ส่งมาบ่
เอาเนี่ย
อืม ไม่ใหญ่
แม่ก็เห็นยังที่เลย อีพ่อเลยที่เลย
อืม
เจ้าเพชรเจ้าเพชรว่าแกล้งแกล้งไอ้เฮาซ้อมใจ
นี่มั้ง
อืม
เมียกับนี้ป้าลงเพชร โซ่เลย นี้ป้าเลย
อ้าว
ไปเบิ้งสมัคร
ลูกแล้ว
มา
หลังจากเราว่าความกันแล้วเพิ่นกลับไปหาเมียเก่า เขาให้โอกาสเพิ่นกลับไปหาเมียใหม่ โซ่ มามากินข้าวนะ ไปซ้อมใจ
อ้อยนี่ขึ้นห้อนแต่ผู้บ่าวเขาบ่กินโอ้ย จอยหมดแล้ว
ซ้อมใจอยู่เพื่อนไปนอนนะครับเขาบอกให้นอน มันอยู่เพื่อนลูก เพื่อนอยู่กับเมียกับ ลูกชายเห็ดของล้างบักหน่อย
มันทุกเขาเอง
หน้าแตกเลือ
มีปลาไปอยู่เมียเก่า
ได้หมดเลย
มันก็ได้ก็ลูกเราไปเบิ่งบัตร
อืม ลูกมาเบิ่ง
เมียมือโป๊บแล้ว
งานนี้ละเอียดนี้ลงเพจนะ
มันจะเป็น
แต่ถ้าโซนัก
มัน ของคุณ
โซนักเผื่อเขาใหญ่ขึ้นมากกว่านี้
คนจำนั่นที่ไปเบิ่งผู้เฒ่าโซ่บ่
ว้าย
อย่าบ่มานี่กันว่าได้ยินไปกัน เรื่องจะมา
ลองนี่ครับ มันเป็นนางกับอ้อมไปสิ
เอามันอยู่เป็นผู้จะเตือนแล้ว เนาะก็
เริ่มพวกขาย
เบิดซิปนะโดนแล้ว
ขายหลดลูก ลูกมันไม่กี่อย่าง หลด หลดลูก
เรื่องข่อยนะเอาข่อย
ขายขาย
เอาไปหกสิบไป
ละเอาผู้เฒ่าเอาแล้วมันมันตายเขาเนาะมันก็ได้ใหม่ไปอีก
อย่าได้ออกอีกคะแนน บอกแม่ บอกแม่ต้องหาอาบุผู้หนุ่มรถอ่ะ
เนี่ยก็ว่า ว่าเอาแต่
แบบแต่ค่อยหนักเนาะ
ว่าแต่เอาแต่ผู้เฒ่าเซ็ตตัวเองเซ็ตก็ผู้เฒ่าก็มีแหละ
ส่งให้
ส่งเขา
ส่งให้ส่งออกตัวเอง
เอา
ต้องมาได้พอจะมาขอแม่หน่อย
ส่งตัววัด
เอามาให้พ่อเอาใส่
มา
จักจักอยู่มาทานเนาะ
เอ้ย บ่ได้ถามกันบอกกับแม่ หึ ไม่ล่ะ มันก็หมกหลาย
โอ้ยมันก็เบิดหมองใส่นี่แล้วเอ้า
ปิ้งเอารสมัน
ก็จนเอาออกมาปิ้งนี่แหละนี่จังหวะดำเบิดนี่
ปิ้งก็ครับ
เอ้า
เราขี่รถไกลเฮือนข้างนอกเขาเป็นถูกเห็ดใหม่นะ ว่าถูกพูนดินซื่อ มีตะการนะ
อืม
ขายบาร์บีคิวได้เลย
อืมแม่บอกว่าว่าคนคนถูกมา
ขายบาร์บีคิวถ้าเขาบ่ต้องซื้อให้ก็แล้ว แต่เขาผมมีเขามีไปยืมเงินเขาก็บ่ให้
อยากเขา
ราคาเขาเขา ขายเบิดแต่หายโง่ให้ลูกไปทำมาตรงนั้นนะเขาบ่ให้
ผมว่างั้นแล้วกลับมาเอาเมียเก่าได้แล้วบาด
กลับมาเมียเก่าเจ้าก็เดินทางเงินใส่ เมียอยู่บ้านเมียมันไปนำ
อยู่กับเมียใหม่นี่ฉันเนาะ
ก็เมียใหม่ผมไม่รู้
ใครนี่
มา แล้ว
นั่งพี่มานั่งพี่มา
เราเป็นเอง
โต๊ะ ไปหายัง บ่เอาตัวน่ะใส่แล้วใส่ลองบ่ ไม่ใส่ให้เนี่ยมา
ว่าของเงินเห็ดวัดกระเป๋าบ่มี
ใส่
ลองมือเดียว
มีให้ จบ
พาเอาไปใส่บ่ถือ
แล้วใครคอหักคือเก่าไปกระเป๋า พาไปความใจ แล้วไปส่งบ้านเมียปุ๊บ สวรรค์ไป บ่ไกล
ใส่สงเสือแค่สัตว์ใส่โล
เกือบฮอดแก้งกระเบ้า
ของมึงหมักบอกวออีกแล้ว
เจ้าสิใส่บ่ถือนะมันหลุมมันดำ
มิ เอาเถอะ
แล้ว
ลวกหมี่เขาก็ใส่กุ้งก็จะแซ่บเรื่องของหอย
ถ้าแป้งให้ไหมตัวเจ้า
เอาเบิ่งมันก็เป็นอันนี้ชอบ
ดูขลับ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 อยู่
มันบ่มีเงิน
มาเบิ่งนี่
แป้งให้มันจะได้เงียบ
เลยนะ
กดสู่หม้อเขา
ลาเลยพี่น้องสำหรับวันนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มเด้อ